สวัสดีเช้าวันพุธที่ สอง กรกฎาคมค่ะ คุณเจอโรม พาวเวลกล่าวณงานสัมมนาใหญ่ที่ซินทราโปรตุเกส ยอมรับว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ยลงไปแล้ว ถ้าไม่เจอเรื่องนโยบายภาษีศุลกากรของคุณทรัมป์ วุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill แล้วส่งต่อไปยังสภาล่าง ซึ่งคุณทรัมป์แสดงความเชื่อมั่นว่าน่าจะผ่านง่ายกว่าสภาบน คุณทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าญี่ปุ่นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างว่าประเทศพัฒนาแล้วใหญ่สุดของเอเชียไม่ยอมนำเข้าข้าวจากสหรัฐ แม้เป็นตัวการทำเงินเฟ้อพุ่ง หุ้นญี่ปุ่นเผชิญแรงกดดันจากข่าวดังกล่าว นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าเป็นเทคนิคเจรจาเมื่อใกล้ถึงเส้นตาย เก้า กรกฎาคม และน่าจะเปิดโอกาสให้ทยอยซื้อกองทุนหุ้นญี่ปุ่นค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์หนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยตอบรับจิตวิทยาเชิงบวก ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัยคลิปเสียงคุณฮุนเซน พร้อมสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทำให้เกิดความชัดเจนระดับหนึ่ง ช่วยลดความกังวลกลุ่มชุมนุมยกระดับ รวมถึงการเจรจาการค้าสหรัฐมีแนวโน้มดีขึ้น ราคาน้ำมันดิบปรับลงส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทที่ทางผันผวนหลังมีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญปรับตัวไปแตะระดับอ่อนค่าสุดของวัน ก่อนที่จะกลับมาแข็งค่าตามภูมิภาคในช่วงท้ายตลาดทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อทำกำไร หลังจากตลาดปรับตัวขึ้นต่อเนื่องมาแล้ว ห้า วันทำการติดต่อกัน ขณะเดียวกันตลาดก็ได้รับแรงกดดันจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาประเด็นภาษีศุลกากรระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดสามสาม จุด ลบ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกหลังจากมีรายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของจีนกลับมาขยายตัวอีกครั้งในเดือนมิถุนายน ซึ่งทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่าภาคอุตสาหกรรมของจีนกำลังฟื้นตัว เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จุด บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคาร แต่ NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนลบเนื่องจากแรงขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่มี Market Cap สูง ขณะที่นักลงทุนประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากร่างกฎหมายภาษีของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ รวมทั้งจับตาตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสี่ จุด บวก ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสองร้อยสองจุดแปดเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงเล็กน้อยในวันอังคาร โดยหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมและธนาคารถ่วงตลาดลงมากที่สุด ขณะที่นักลงทุนยังคงประเมินความไม่แน่นอนเกี่ยวกับข้อตกลงการค้ากับสหรัฐ ขณะที่เส้นตายการเก็บภาษีในเดือนกรกฎาคมกำลังใกล้เข้ามา รวมถึงการหารือเกี่ยวกับร่างกฎหมายภาษีของสหรัฐ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสามพันหก ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดสามสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากวุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมายภาษีและการใช้จ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะทำให้รัฐบาลสหรัฐเผชิญกับการขาดดุลงบประมาณ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลแรงงานของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบห้าดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีข้อมูลบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของจีนกลับมาขยายตัวอีกครั้ง ซึ่งทำให้นักลงทุนมีมุมมองบวกเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์น้ำมัน อย่างไรก็ดีค่ะ นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่จะรู้ผลการประชุมของกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส ในวันที่ หก นี้ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเจ็ดดอลลาร์สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันอังคาร เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังจากวุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมายภาษีและการใช้จ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะทำให้รัฐบาลสหรัฐเผชิญกับการขาดดุลงบประมาณ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนมิถุนายนจาก เอ ดี พี สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ